โรงเรียนบ้านน้ำปู่ อำเภอน้ำโสม จังหวัดอุดรธานี ข้อมูลพื้นฐาน โรงเรียนบ้านน้ำปู่ ตั้งขึ้นเมื่อวันที่ แปด เดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด โดยราษฎรได้จัดหาที่ดิน พร้อมทั้งอุปกรณ์การเรียนการสอน สำหรับครูทางราชการได้แต่งตั้ง นายสำลี สุทธิแพทย์ มาดำรงตำแหน่งครูใหญ่ ปัจจุบันโรงเรียนบ้านน้ำปู่ เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นปฐมวัย จนถึงระดับมัธยมศึกษาตอนต้น มีนักเรียนทั้งสิ้น สองร้อยสามสิบเอ็ด คน ข้าราชการครู สิบสอง คน ช่างไม้ หนึ่ง คน บุคลากรทางการศึกษา สาม คน โดยมีนายวีรยุทธ เวียงสมุทร เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน ปฐมวัย คุณครูประจำชั้น นางสาวทิติพรแข็งแรง ครูประจำชั้นอนุบาลสอง นางสาวปวีณา ศรีภู ครูประจำชั้นอนุบาลสาม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงปีที่สาม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง นางกัมมลา จันลี นางสาวกันตนาสาสนาม ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สอง นางสาวพรทิพย์ศรีหาบุตร ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สาม นางรัชนก สิงห์วงศ์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงปีที่หก ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ นายประเวศ จันลี ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า นายอนุสรณ์ กุศลมานิต ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หก นายชัยวัฒน์ สุวพงศ์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง นางสาวอมราภรณ์ น้อยนรินทร์ นางสาวยุพารัตน์ มั่งมูล ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง นางสาวพัชรี สงสาร นายอนุพงศ์ วันประเสริฐ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม นางสาวกรรณิกา จันทรมณี นายณัฐพงษ์ ร่ายสูงเนิน ในช่วงสถานการณ์โควิด โรงเรียนบ้านน้ำปู่ ได้เลือกการจัดการเรียนการสอนแบบออนแฮนด์เป็นหลัก โดยทุกครั้งที่มีการมารับส่งใบงาน โรงเรียนได้มีมาตรการอย่างเคร่งครัด ระดับชั้นประถมวัย ได้เลือกการเรียนการสอนแบบ On Hand ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยปัญหาที่พบ นักเรียนอาศัยอยู่กับปู่ย่าตายาย ทำให้บางครั้งผู้ปกครองไม่สามารถอธิบายเนื้อหาให้เข้าใจได้ วิธีการแก้ปัญหา ตอนนักเรียนมารับใบงาน คุณครูจะอธิบายเพื่อให้นักเรียนเข้าใจก่อนรับใบงานกลับไปทำ ในระดับชั้นประถมศึกษา การวิธีการจัดการเรียนการสอน ระดับชั้นประถมศึกษา เลือกใช้รูปแบบ On Hand ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นหลัก โดยเสริมด้วยการเรียนแบบ On Demand ร้อยละแปดสิบ และออนไลน์ร้อยละสี่สิบ ปัญหาที่พบ นักเรียนอาศัยอยู่กับผู้ปกครอง ซึ่งบางครั้งไม่สามารถอธิบายให้เข้าใจได้ ความเสถียรของสัญญาณอินเทอร์เน็ต วิธีการแก้ปัญหา คุณครูจะใช้โทรศัพท์โทรสอนเพิ่มเติมสำหรับนักเรียนที่ไม่เข้าใจ และนัดผู้ปกครองมาปรึกษาหาแนวทางแก้ปัญหาร่วมกัน ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น เลือกการสอนแบบ On Hand เป็นหลัก และมีการสอนเสริม เพิ่มเติมโดยการสอนแบบ On Demand ร้อยละแปดสิบ ออนไลน์ร้อยละหนึ่งร้อย ปัญหาที่พบในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น นักเรียนอาศัยอยู่กับผู้ปกครอง ปู่ย่าตายาย ในบทบางบทเรียนผู้ปกครองไม่สามารถอธิบายให้เข้าใจได้ ความเสถียรของสัญญาณอินเทอร์เน็ต นักเรียนไม่เข้าเรียนพร้อมกัน วิธีการแก้ปัญหา มีการนัดนักเรียนที่เรียนรู้ช้า แล้วครูใช้โทรศัพท์ ใช้แอปพลิเคชัน ไลน์ ใช้ Meet โทรสอนเพิ่มเติมเป็นรายบุคคล และนัดผู้ปกครองมาปรึกษาหารือแนวทางแก้ปัญหาพร้อมกัน ตลอดระยะเวลาการจัดการเรียนรู้ช่วงสถานการณ์โควิด โรงเรียนได้ทำตามมาตรการอย่างเคร่งครัด ทำให้โรงเรียนปลอดเชื้อโควิด ร้อยเปอร์เซ็นต์